สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับพี่เอ็มจากห้างทองวิริยะนะคะ วันนี้จะมารีวิวข้อมือน้ำหนัก1สลึงค่ะ เพื่อนๆสามารถซื้อสดได้นะคะ หรือว่าจะผ่อนชำระก็ได้ค่ะ ผ่อนได้4งวดเลยนะคะ ผ่อนครบรับทองทันที สามารถเลือกจองลายก่อนได้ชอบลายไหนนะคะ capture ภาพส่งให้แอดมินได้นะคะ ที่ Line @วิริยะ2002 หรือที่เพจห้างทองวิริยะได้เลยนะคะเรามีออกเอกสารให้ทุกครั้งนะคะ เวลาจัดส่งก็จัดส่งแบบทำประกันป้องกันการสูญหายให้ด้วยค่ะ ตั้งแต่ทำออนไลน์มากว่า 5 ปีนะคะ ไม่เคยมีหายเลยสักครั้งค่ะ ถ้ายังไงสนใจนะคะ กด add ไลน์ไว้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องห้างทองวิริยะด้วยค่ะ ข้อมือ1สลึงค่ะ มี 23 แบบ 23 ลวดลายนะคะ ที่นำมาให้ชมวันนี้ จะมีทั้งแบบแฟชั่นนะคะ แล้วก็เป็นแบบงานทองล้วนนะคะ จะมีความยาวตั้งแต่ 14.5 จนถึง 19 เซนนะคะ ในบางแบบนะคะ เพราะว่าจะมีแบบสายต่อความยาวด้วยนะคะ บางรุ่น ถ้าความยาวมาตรฐานของผู้หญิงทั่วไปก็จะประมาณ 15-16 ค่ะ มีแบบนี้จะมีเยอะอยู่นะคะ แบบแรกค่ะ อันนี้จะเป็นงาน Infinity แบบที่2ค่ะ จะเป็นข้อมือลายเกือกม้านะคะ แบบที่3ค่ะ ลายนี้จะเป็นงานแฟชั่น จะมีสายปรับความยาวนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่ข้อมือ 17 ถึง 19 ค่ะ แบบที่4ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงาน2สีเหมือนกันนะคะ เวลาโดนไฟจะเล่นไฟมากๆเลยค่ะ แบบที่5จะเป็นแบบลวดลายหัวใจค่ะ เก๋มากค่ะ แบบที่6นะคะ จะมีคำว่า love ค่ะ เป็นข้อมือขนาด 16.5 เซนค่ะ แบบที่7ค่ะ จะเป็นลวดลายดาว แบบที่8นะคะ อันนี้จะเป็นงานแฟชั่นค่ะ เป็นลายมิกกี้เมาส์นะคะ แบบที่9ค่ะ จะเป็นงานแบรนด์นะคะ ลายดอกไม้นะคะ ลายหลุยส์ลงยาสีดำค่ะ แบบที่10ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตุ้มกลมแต่งนะคะ แบบเรียบๆนะคะ น่ารักมากๆ มี 2-3 ความยาวเลยนะคะ มีหลายเส้นค่ะ เข้ามาสอบถามได้เลย แบบที่11นะคะ จะเป็นงานเบนซ์ค่ะ เป็นห้อยจี้ดาวใจ มีความยาว 16-17 เซนค่ะ แบบที่12ค่ะ แบบที่13นะคะ เป็นงานแต่งตุ้มนะคะ ตัวสายเป็นลายเบนซ์เช่นกันค่ะ แบบที่14ค่ะ แบบที่15ค่ะ ตัวนี้จะมีห้อยจี้หัวใจน่ารักน่ารักนะคะ แบบที่16ค่ะ ลายนี้จะเป็นลายเกลียวเชือกมีห้อยตุ้งติ้งหัวใจด้วยนะคะ แบบที่17ค่ะ แบบที่ 18 ค่ะ แบบที่ 19 ค่ะ เพื่อนๆชอบลวดลายไหนนะคะ capture ภาพมาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่ 20 นะคะ ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้แบบที่ 21 ค่ะ ความยาวเส้นนี้จะมี 16-17 เซนนะคะ แบบที่ 22 ค่ะ อันนี้จะสั้นสุดนะคะ จะอยู่ที่ 14.5 เซน